สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องสถิติที่ใช้ในการทดสอบค่าเฉลี่ยของประชากรนะคะ ดิฉันนางสาว Mss ryy ลลมอรหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง สอง แปด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สอง มหาวิทยาลัยสวนสุนันทาค่ะ สถิติที่ใช้ในการทดสอบค่าเฉลี่ยของประชากร การทดสอบเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยประชากรหนึ่งกลุ่ม เป็นการทดสอบสมมติเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยของประชากรกลุ่มเดียว ว่ามีความแตกต่างจากค่าเฉลี่ยที่วิจัยกำหนดให้สมมติฐานหลัก หรือไม่ได้โดยระดับนัยสำคัญ ตามที่ผู้วิจัยกำหนด ถ้าผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ การทดสอบค่าเฉลี่ยกรณีตัวอย่าง หนึ่ง กลุ่มนะคะ ในการทดสอบนั้นค่าเฉลี่ยกรณีที่กลุ่มตัวอย่างมี หนึ่ง กลุ่ม จะเป็นการทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยกับค่าคงที่ค่าหนึ่งที่ผู้วิจัยสนใจที่ต้องการเปรียบเทียบ ซึ่งค่าคงที่นี้อาจได้มาจากการกำหนดขึ้น หรือทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องในเรื่อง เช่น โรงเรียนที่ต้องการทดสอบค่าเฉลี่ยของประชากรทั้งหมด เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงาน โรงงานที่ต้องการทดสอบค่าเฉลี่ยของประชากรเพื่อทำงานวิจัย ความเปรียบเทียบสองตัวแทน หรือเปรียบเทียบสองมีน มี สาม แบบได้แก่ หนึ่ง นะคะ One Sample Test สอง นะคะ เปรียบเทียบแบบจับคู่สิ่งทดลอง สาม นะคะ เปรียบเทียบแบบรวมกลุ่มค่ะ T-test หรือการทดสอบ T เทคนิควิธีทางสถิติที่ใช้ในการทดสอบสมมตินะคะ เพื่อเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง หนึ่ง กลุ่ม กับประชากร เพื่อเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มตัวอย่าง สอง กลุ่มที่อาจมีความสัมพันธ์ หรืออิสระต่อกันก็ได้ โดยกลุ่มตัวอย่างต้องสุ่มมาจากประชากรที่มีความแจกแจงปกติ และทราบค่าความแปรปรวนของประชากรค่ะ การทดสอบเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยประชากรหนึ่งกลุ่มนะคะ เป็นการทดสอบสมมติฐานเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยของประชากรกลุ่มเดียว ว่ามีความแตกต่างจากค่าเฉลี่ยที่ผู้วิจัยกำหนดไว้ ในสมมติฐานหลักหรือไม่โดยระดับนัยสำคัญ ตามวิจัยกำหนดถ้าผลลัพธ์ได้จากการวิเคราะห์มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ต่อไปนะคะ การทดสอบค่าเฉลี่ยกรณีกลุ่มตัวอย่างที่สอง กลุ่มนั้นจะพิจารณาว่ากลุ่มตัวอย่างทั้งสองกลุ่มเป็นอิสระจากกันหรือไม่ เพื่อเลือกใช้สูตรของสถิติทดสอบให้ถูกต้อง นอกจากนี้ยังพิจารณาอีกว่าความแปรปรวนของประชากรของกลุ่มเดียวเท่ากันหรือไม่ เนื่องจากการเลือกใช้สถิติทดสอบต้องพิจารณาเลือกใช้ให้สอดคล้องกับข้อตกลงเบื้องต้นของสถิติทดสอบนั้นๆ ดังนั้นนะคะเห็นว่าในการทดสอบค่าเฉลี่ยกรณีหนึ่งหรือสองกลุ่ม ในการปฏิบัติจะมีการใช้ t-test เป็นส่วนมาก หนึ่งนะคะ ข้อตกลงเบื้องต้นของ c-test มีการระบุไว้ว่าจะใช้ c-test ได้เมื่อทราบว่าความแปรปรวนของประชากร สอง เมื่อกลุ่มตัวอย่างมีขนาดใหญ่นะคะ จะทำให้ค่าองศาแห่งความเป็นอิสระมีค่ามากขึ้นตามลำดับ กรณีกลุ่มตัวอย่างที่มีความสัมพันธ์กัน การเปรียบเทียบความแตกต่างของคะแนนเฉลี่ยสองกลุ่มที่มีความสำคัญกัน ไม่อิสระจากกัน เช่น ในกรณีที่ทำการศึกษาที่มีลักษณะเกี่ยวกับความเป็นคู่ เช่นฝาแฝดอย่างนี้นะคะ นี่นะคะจบการนำเสนอไปแล้วนะคะ ก็คือทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของสถิติที่ใช้การทดสอบค่าเฉลี่ยของประชากร และดิฉันขอจบการนำเสนอไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Audio Jungle.